สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเปลี่ยนแบต power bank นะครับ แบต power bank จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็รื้อแล้วก็เช็คดูว่าแบตเป็นยังไง คุณภาพแบตนี้ก็แบตก็สั่งมาใหม่แล้วนะครับนี้ สี่พัน มิลลิแอมครับ ก้อนเดิมนี้ แปดพัน นะครับ ถ้าเราเราอยากได้ แปดพัน เราก็ซื้อมา สองก้อนนะครับ ก็ได้ ตัวนี้ผมซื้อสั่งมาในก้อนละร้อยเองนะครับ ร้อยสองบาทมั้ง ถ้าส่งฟรีก็ร้อยสองบาทเลยแต่ตัวนี้ผมได้ส่งฟรีนะครับ ถ้ามีค่าส่งก็ประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ นะครับ มีค่าส่งก็คุ้มนะครับ ร้อยหนึ่งเอง ไม่มีวงจรอะไร balance เพราะเราวงจรอยู่ในตัว power bank แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ ก็หาสายมานะครับ สายแบตนี้ก็ต่อขั้วสายแบตก่อนนะครับ นี่แล้วเขาก็แพ็คมาให้บวกลบมีบอกนะครับ บวกลบบวกฝั่งนี้ลบฝั่งนี้ใส่ให้ถูก แล้วเราบัดกี้สายก่อนนะครับ เช็คไฟดูหน่อยนะครับ สามจุดเก้า โวลต์เต็ม เรียบร้อยครับ เช็คไฟ ไฟเต็มนะครับ สี่ดวง เดี๋ยวลองชาร์จดูครับ เมื่อกี้เราเช็คแล้วไฟเต็มอยู่นะครับ ทางร้านน่าจะชาร์จมาให้เรา อ่ะครับ ชาร์จได้ครับ อืม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ